อ่าอ่า <laughs> อ่าพ่อคุณอยู่ตรงนี้นี่เอง นะพ่อรูปหล่ออยู่ตรงนี้นี่เองสภ.พรหมบุรี นี่ครับ อืมมีการถ่ายนะครับดูด้วยนะครับนะอ่านะครับอืมแต่ที่จับความเร็วนะครับนะ อ่าเห็นกันชัดๆนะครับนะนี่แหละครับอย่าใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด เออ นี่ครับกมที่ประมาณแปดสิบเอ็ดนะครับหรือหน้าปั๊มพีที ก่อนเข้าถึงนะครับด้านขาเข้า พรหมบุรี นี่เลยครับ บอกเลยครับสุดยอดมากๆครับตำรวจไทย ดังไกลไปทั่วโลกนะครับนะโอ้ นี่ครับ นี่ นะครับมีป้ายอยู่ตลอดนะระวังนะครับอย่าไปใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับนะ นี่ นะ นี่เขาจะมีเห็นไหมป้ายนะครับเตือนจับความเร็ว นี่อย่าบอกว่ามันไม่มีไม่ได้ไม่ได้นะ ชัดเจนอยู่นะตำรวจเขาถ้าไม่ผิดเขาก็ไม่จับนะบอกให้ว่าถ้าไม่ผิดตำรวจไม่จับอันนี้เราก็ไม่ได้เข้าข้างตำรวจหรอกครับนะอันนี้เรามาพูดถึงในความเป็นจริงว่าตำรวจเขา ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรคุณต้องปฏิบัติยังไงนะครับนะ เออ